ฮะ คืนหาย แย่แล้ว คุณครูครับ คืนผมหายครับ
มิวสิกกินของเขาด้วยเหรอ
เปล่าครับเปล่าครับ
แล้วเคี้ยวอะไรอยู่น่ะ งานเสร็จหรือยังรีบทำงานเลย
ครับ
ต้นน้ำตื่น ทำไมหลับในเวลาเรียนต้นน้ำต้นน้ำ ต้นน้ำ อย่าหลับในเวลาเรียนครับ ทำไมหลับในเวลาเรียน สวัสดีครับนักเรียน เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องหยุดเรียนกันนะ และเราต้องได้เรียนออนไลน์กัน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ
Okay.
ก่อนอื่นขออนุญาตเช็คชื่อกันก่อนเลย อ้าว ต้นน้ำ บูม มิวสิก รายงานตัวด้วยครับ
เฮ้ย ได้เวลาเรียนออนไลน์แล้ว เรียนออนไลน์นี่ดีจังเลย นอนเรียนก็ได้
มิวสิก อย่านอนเรียนออนไลน์ครับลุกมาเลย
ครับ โอ้คุณครู นอนเรียนก็ไม่ได้
ผมบูมครับ รายงานตัวครับคุณครู
บูมทำไมเอาขาพาดโต๊ะตอนเรียนนั่งดีๆเลย
โอเคครับคุณครู
ฮะ เอ้าต้องรีบรายงานตัวซะแล้ว เด็กชายต้นน้ำรายงานตัวครับ
ต้นน้ำ เธอยังไม่ได้อาบน้ำอีกเหรอไปอาบน้ำแล้วมาเรียนออนไลน์ต่อเลย
ครับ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 คุณครู รีบมาแล้ว
อ้าวนักเรียนแต่ละคนโอ้โห ท่าทางไม่พร้อมเรียนเลย
นี่อีกนิดเดียวก็ทำได้แล้ว
บูมตั้งใจเรียนไม่ใช่เล่นอะไรก็ไม่รู้
ครับครู
อ๋อแค่โจทย์นี้สินะอุ้ย
ต้นน้ำตั้งใจเรียนหน่อย
ครับคุณครู
ไม่ใช่มัวแต่เช็ดรถเร็วๆนะเรียน
ครับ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  ถึงไหนเนี่ย
เดี๋ยวส่งการบ้านไม่ทันนะ
ข้อ10
<laughs> โอ้สนุกจัง
มิวสิกตั้งใจทำงานที่ครูสั่งเร็ว
ครับ
ถึงเรียนออนไลน์ก็ต้องตั้งใจเรียนนะ อ้าวนักเรียนงานที่ครูสั่งเสร็จหรือยังอีกครึ่งชั่วโมงต้องส่งงานนะ บูมงานเสร็จหรือยังเนี่ยมัวแต่กินขนม
ยังเลยครับ
ในเวลาเรียนห้ามกินขนมนะ
ครับครู
ตั้งใจเรียน
ครับ
อ้าวนักเรียนทำไมกินขนมในเวลาเรียนล่ะครับ มิวสิกกินขนมเขาด้วยเหรอ
เปล่าครับเปล่าครับ
ถ้าเคี้ยวอะไรอยู่นะ งานเสร็จหรือยังรีบทำงานเลย
ครับ
ต้นน้ำเวลาเรียนอยู่กินขนมได้ยังไงเก็บเลย
ครับครับคุณครู
แบบฝึกหัดเสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้วครับไหนเนี่ยไหนแล้วไหนแล้ว
เด็กพวกนี้ไม่ตั้งใจเรียนและกินขนมในเวลาเรียนกัน ต้องให้เอกอยู่เรื่อย เวลาเรียนเขาไม่ให้กินขนม อ้าวนักเรียน ได้เวลาส่งการบ้านแล้ว บูมต้นน้ำมิวสิกทำไมไม่ส่งอีกครูรอการบ้านอยู่นะ
โอ้ย แย่แล้วการบ้านยังไม่เสร็จเลยทักถามบูมก่อนดีกว่า บูม นายทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เสร็จพอดีเลยเพื่อน
บูมงั้นนายถ่ายงานของนายมาให้เราหน่อยดิ
ได้เลยเพื่อน
เอ๊ะ บูมส่งให้แล้วนี่ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ขอบใจมากเลยนะเพื่อน เป็นหนี้บุญคุณนายแล้ว ไหนดูสิ
แย่แล้ว การบ้านยังไม่เสร็จเลย ไลน์หาต้นน้ำก่อนดีกว่า ฮัลโหลต้นน้ำ
ฮัลโหลเพื่อน
นายเสร็จยังอ่ะ
อ๋อกลับบ้านเหรอ เราก็กำลังลอกของบูมอยู่เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราส่งให้นายนะ
โอเคโอเคโอเค
เรียบร้อยมิวสิกเราแชร์ให้นายแล้วนะ
ขอบใจมากเพื่อน
โอเคโอเค ทำต่อดีกว่า ที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะ ทำไมเด็กสามคนนี้การบ้านเหมือนถึงจะเหมือนกันหมด ผิดเหมือนกันถูกเหมือนกันเลย ลอกกันแน่เลยต้นน้ำบูมิวสิกเดี๋ยว เปิดเทอมโดนแน่
ฮะ คืนหาย แย่แล้ว คุณครูครับ คืนผมหายครับ
เอ้า บูม ทำไมสัญญาณหลุดไปล่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
เอ้า แบตหมด แล้วจะส่งงานครูยังไงเนี่ย โอ้ไม่น่าเล่นเกมเยอะเลย โอ้ยไม่ไหวเลย ครูครับรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมส่งไป หาที่ชาร์จก่อน
เอ้า มิวสิกก็หลุดสัญญาณ อะไรนะแบตหมด เอ้าทำไมไม่ชาร์จแบตอะมิวสิก ต้นน้ำตื่น ทำไมหลับในเวลาเรียนต้นน้ำ ต้นน้ำ ต้นน้ำ อย่าหลับในเวลาเรียนครับ ทำไมหลับในเวลาเรียน